ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AsilemMe นะคะ กับ เกม สามร้อยหกสิบ mobi Nikki นะคะ นิกกี้มหัศจรรย์นะ กับอีเวนต์ปาร์ตี้ละครเวทีสุดพิเศษนะคะ ตัวอีเวนต์นี้นะคะจะมีของฟรีนะคะมาให้ วันที่เราล็อกอินนะคะจะได้กดฟรี ห้า ครั้งนะ ส่วนชาร์ตอันดับ จริงๆชาร์ตอันดับไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคะ คือทุกครั้งที่เราเล่นด่านนะเราจะได้เทียน แล้วก็เอาเทียนอะมากดอธิษฐานนะ ซึ่ง <laughs> บางทีเราก็ลืมกดนะคะ อย่างน้อยก็ดีนะที่มันให้มาวันละห้านะ เพราะว่าถ้าทุกคนจะต้องเสียเพชรเพื่อกดนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ กว่าจะสะสมจนได้ชุดนะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมสะสมยอดการกดนะ กดเทียนอธิษฐานครบรอบมันนะคะ ก็จะได้ของ ซึ่งมันดูไม่คุ้มเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่า อรอบกดฟรีอ่ะ มันดันได้ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ อืม แถม ตอนแรกเราคิดว่ามันจะทันชุดนี้เว้ย แต่พอเราไปดูจริงๆเหมือนจะไม่ทันนะคะ ซึ่งในกลุ่มในเพจของ นิกกี้นะคะ <laughs> จากการดูในเพจแล้วคาดว่า เรา น่าจะได้ครบชุดยากอะ <laughs> เพราะว่าเราต่อให้มี ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะคะ เราก็ไม่อยากเอาเพชรมาเสี่ยงกับการได้ชุดนี้จนครบนะ เราไม่รู้ว่าอีเวนต์เนี้ยมันจะมีครั้งหน้าไหม แต่ถ้ามีก็ค่อยไปถึงครั้งหน้าก็ได้นะคะ เขาอาจจะเพิ่มชุดเข้ามาเนาะ รอบนี้น่าจะไม่ทันทั้งสองชุดจริงๆนะคะ อาจจะได้มาอย่างละเล็กละน้อยนะ นอกจากอีเวนต์เมื่อกี้แล้วนะคะ ไอ้เนี่ย ปาร์ตี้ละครเวทีสุดพิเศษเนี่ย มันยังมีอีกเว้นหนึ่งด้วยเว้ย นั่นก็คือเจ้าสาวจิ้งจอก ซึ่งเว้นเนี้ยโหดกว่าเว้นนั้นอีก ก็คือมันเป็นเกม มันเป็นการแบบ จับจับชุดอะเออ แถมส่วนใหญ่จับมาได้ชุดซ้ำๆเลยนะ เนี่ย ดูดิ เรายังมีชุดไม่ครบ ขาดอีกกี่อันวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ขาดหมวก ขาดเสื้อคลุม ขาด อีเส้นระยงระยากับฉากหลังนะคะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งถ้าได้ครบก็โอเคนะ ได้ไม่ครบก็ ค่อยว่ากัน แต่มันเสียทีละร้อยเพชรในขณะที่อีเวนต์ตะเกีย อ่า ส่งแสงเทียนอธิษฐานครั้งหนึ่งอะมันแค่ยี่สิบสี่เพชรเว้ย แต่ก็นะ ความสะสมชุดได้ยากพอๆกันเลย โคตรเปลืองเพชรเลยอะ อีเวนต์เสียเพชรสองอีเวนต์มา ในจังหวะเดียวกันพอดี ฮึ เราก็เลยจะใช้วิธีประมาณว่าถ้าเราส่ง quest นะคะ เนี่ยขั้นต่ำมันจะได้หกสิบห้าใช่ไหม แล้วถ้ามันถึงแบบ สามร้อยอ่ะ เออ เก็บถึงสามร้อยอ่ะ เราก็จะไปกดสามครั้งนะคะ ในชุดจิ้งจอกนะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว สำหรับอีเวนต์ปาร์ตี้นะคะ ก็ จะพิจารณาอีกทีนะคะ ว่าจะเก็บทันไหม เพราะว่ามันให้ฟรีเวลาตั้งห้าเลยนะ ของฟรีอ่ะ ใครจะไม่เอาจริงไหม แล้วก็เอาไว้วันท้ายๆ ถ้าไม่ทันจริงๆอ่ะจะยอมเสียเพชรนะคะ เราอยาก เราอยากได้ชุดนั้นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อีชุดแรกที่มีกระจกอ่ะ แต่ประเด็นคือเพชรไม่ถึงไง แล้วคือ มันเป็น ไอ ดี ฟรีอะ ไอ ดี เนี้ยของเราอ่ะ ไม่ได้เติมเพชรอ่ะ เราก็ไม่อยากเอาเพชรใน ไอ ดี นี้ไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย <laughs> มันเป็นการใช้เพชรที่สุรุ่ยสุร่ายมากเลยนะทุกคน โอ้ อยากจะบอกเลยว่าคะแนนในสมาคมเราก็ต่ำนะคะ เพราะว่า ไอ ดี นี้พอมันไม่มีแบบ ไม่มี วี ไอ พี สี่อ่ะ มันเก็บสะสม <laughs> ชุดยากมากเลยอ่ะ ไปหา ดูบทแรกๆก่อนนะคะ เผื่อว่ามีด่านไหนที่เราได้คะแนนเยอะๆนะ สาม สามพัน เอ้ย สามหมื่นเก้า สี่หมื่นสอง <laughs> เหมือนเราไม่ตั้งใจแต่งตัวเลยว่ะ นี่ชนะเว้นไหนสักเว้นเลยเนี่ย ฮ่า สัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ โอ้ คือว่า ไอ ดี นี้นะคะ มันเคยที่จะเรียกว่าไง เราไม่ได้เข้ามาเล่นช่วงนึง เพราะว่าตอนนั้น อ่า เราเปลี่ยนโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไปดูอันที่ได้สี่หมื่นสองดีกว่าไหมนะ น่าจะเป็นอันนี้ หรือเปล่า ไม่ อันก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นการพามาดูตัวเกมของนิกกี้นะคะ ว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างนะ ก่อนที่จะจบไปนะคะ เพราะว่า เรากะว่าเดี๋ยวครบ ห้าพันสามร้อย เพชรนะคะ เราจะไปกดชุดจิ้งจอกเนาะ แล้วก็มาดูว่าเราจะเกลือแค่ไหนนะคะ ซึ่งเรามั่นใจในความเกลือของเราระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ เฮ้ ทำไมมันแจ้งเตือนเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราเพิ่งเข้าสมาคมนะ ดังนั้นคะแนน Active ในสมาคมของเรามันไม่เยอะนะคะ เพิ่งได้ชุดนกยูงเองอะ คิดดูดิ เราว่าเดี๋ยวเรามารับชุดนกยูงทีหลังดีกว่านะ <laughs> ขอไปทำภารกิจอื่นก่อนนะคะ โอเค ทำภารกิจอื่นๆก่อนนะ เพื่อให้มันครบ ห้าพันสามร้อย นะคะ เราจะได้ไปกดชุดจิ้งจอกกันนะคะ เพื่อดูความเกลือของเรานะ เราเหลือของสี่ชิ้นที่ยังไม่ได้ในชุดจิ้งจอกนะ ก็หวังว่าเราจะได้ งานเสียเงินนะคะ อันนี้ <laughs> งานเสียเงินจริงๆ โอเค เราต้องไปหาดูนะคะว่าเราจะทำภารกิจอะไรที่มันจะได้ถึงไวๆ อุ๊ ลืมกดด่วน เราว่าการมีกดด่วนมันดีมากเลยเว้ย <laughs> เผื่อเราทำแบบหลายๆภารกิจไปแล้วเนี่ย เอาไงดีวะ แยกเสื้อผ้าแล้วกัน อืม อ่า ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะคะ คือเราพยายามตั้งใจดูว่าชุดไหนมันมีสองตัวมีชุดซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อที่ไม่ต้องถูกเอาไปสั่งตัดเนาะ หมายถึงถูกเอาไปประกอบเป็นชุดอื่นอะ เออ จะได้ตัดได้อย่างสบายใจนะคะ โอเค ไป ทำภารกิจแล้ว อีกนิดนึงเราก็จะได้เพชรครบสามร้อยเม็ดนะคะ ไป ไปเกลือกันกับอีเวนต์ชุดจิ้งจอกนะ ไป ไปเปเว้นกันเถอะ อือหือ อันแรกก็ซ้ำเลยอะ อันที่สองก็ซ้ำเหมือนกัน อันที่สามก็ซ้ำแม่เจ้าโคตรเกลือ ลาก่อน ขอจบความเกลือเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย